สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดมดดำพูดแล้วเรื่องนี้อาจเป็นชนวนเหตุโอภัคจีราเฟี๊ยตมธุกรรักร้าวเรียกได้ว่าเป็นข่าวที่ทำเอาหลายคนตกใจหลังโอภัคจีราได้ประกาศผ่านทางไอจีลดสถานะกับสามีเฟี๊ยตมธุกรเหลือแค่พี่น้องเท่านั้นเกี่ยวกับเรื่องนี้หลังจากนั้นมดดำคชาภาได้เผยในรายการแฉว่าเป็นการเลิกที่ยังเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันโดยทั้งสองทำหน้าที่พ่อและแม่มาพักหนึ่งแล้วขณะที่น็อตระบุว่าเดี๋ยวโออาจจะพูดแต่มดดำย้ำว่าโอจะไม่พูดไม่ให้สัมภาษณ์และจะชี้แจงแค่ในอินสตาแกรมส่วนตัวเท่านั้นและจะไม่พูดอีกส่วนดีเจดาด้าถามว่าแยกบ้านกันหรือไม่ซึ่งมดดำก็บอกว่าบ้านก็คงเป็นของโอจากนั้นมดดำก็ให้ข้อมูลว่าช่วงแต่งงานใหม่ๆเฟียสไม่ต้องการให้โอทำงานบันเทิงแต่โอขอทำงานแค่รายการเดียวคือตีท้ายครัวจึงเป็นเหตุผลที่โอไม่รับละครท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ออนไลน์ขอบคุณครับ